โอ้ ทีมไหนน้อนี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำทีมงานไหนน้อนี่ <laughs> หน้าตาทีมงานเสี่ยเจครับ เสี่ยเจ โอ้ร็อกกี้หล่อแท้แล้ว เสี่ยเจบ้านกำเปรครับ มาดูการทำงานของ คุณปูครับแมคโครในรุ่นคุณปูเลยครับ นี่ครับมีแต่คันรอๆครับ ทีมนี้ได้ข่าวว่ามีแต่ คันลั่นๆครับ สวัสดีครับเสี่ย
ครับผม
โอ้ทีมงานไหนเนาะนี่
โอ้ทีมงาน โนบีข้างสตโกบัต
อ๋
โกตนิด
อตะโกตะเนต
บาท
อ๋อ อันนี้รถแมคโครเสี่ยเจบ่
บาทสกี
อ๋อเสี่ยเจ
ทีมงานมวยเนี่ย
เนี่ย
ลูกข้านาบันนี่
จะตรานี่ จะตราพอนี้
นี่นั่นเลย
อ๋อ
แต่วิเซิร์มแล้วเยอะเลย
นี่ ครับ เดี๋ยวรอมาชมช็อตเด็ดๆครับ นี่ก็ดีก้าครับนี่มาแล้วเจ้าเมกา โอ้ลั่นๆหน่อยเว้ยลั่นๆหน่อย โอ้ โห งานเมาบ่นี่นะ <laughs> สวัสดีครับเสี่ยได้กี่เที่ยวแล้วครับนี่
ไม่รู้เลยครับ
โอ้ นี่ครับ มาชมเจ้าฟูโซ่ครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ ลั่นๆนะครับลั่นๆหน่อย ทีมนี้นี่ได้ข่าวว่ามีแต่คันลั่นๆครับ โอ้ขนอลูกพี่ขนอ <laughs> โอ้รถดำถอยไปฝั่งนี้แมคโครอยู่ฝั่งนู้น แบบหน้านี้ ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้น นี่ครับ เดี๋ยวรอมาชมช็อตเด็ดครับตรงนี้เด็ดแน่นอน <laughs> นี่ครับ อู้ ดินเปียกแท้นี่ นี่แค่รถเปล่าเข้านี่ก็ลื่นแล้วครับ มารอชมว่าจะออกไหวไหม โอ้ แมคโครนี่รุ่นไหนเนาะนี่ ลอกนาดินสวยๆเลยครับพี่น้อง จอยอแจ๋วเลยแบบนี้ เดี๋ยวเราดูเจ้าฟูโซ่ครับ มาดูฟูโซ่นี่จะออกจากบ่อไวไหม ทีมนี้นี่ครับใส่ดินนี่งานเมาเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ตักไว้อยู่ไมโครนี่ เห็นแต่เก่านี่ความไวนี่ไม่แพ้ใครเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอชมฟูโซ่ครับนี่ จะออกไวไหมเนาะนี่ แจ๋วเลย <laughs> โอ้ สโรกในกระดาษได้เจริญเลย กาเมาบ่นี่ เอาละพี่พร้อมยังละพี่ ละพี่ลั่นหน่อยลั่นหน่อยเร็ว โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้เจ๋วเลยครับฟูโซ่นี่ โอ้ จอยอแจ๋วเลยครับพี่น้อง ซีพย เราชมคันต่อไปครับ เจ้าดีก้าครับคันนี้ โอ้จันเร็ดยม นี่ครับคุณปูครับ โอ้ใครเอาจิ้งหรีดมาเลี้ยงนี่ <laughs> นี่ครับมารอชมครับ ทีมงานเสี่ยเจครับ โอ้เดก้ารอได้นี่ มาแล้วครับ ร็อกกี้ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนโชเฟอร์ครับ มาชมเจ้าดีก้าต่อครับ โอ้ โอ้คันนั้นนี่แรงครับ คันไหนแรงๆไปฝั่งนั้นครับ <laughs> ฝั่งนี้ฝั่งนั้น ดินน่วมหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ดินแข็งอยู่นี่ มาดูดีก้าครับ ลูกพี่ลั่นๆหน่อยเด้อ โอ้ กาเมาโบ แจ๋ว โอ้โอ้ มาดูครับ เห็นแต่สภาพคุณปูนี่ครับทำงานไวครับ นี่ครับอย่าดูที่รูปลักษณ์ภายนอกครับ ทำงานนี่ไวเหมือนกันครับ แจ๋วเลยพี่น้อง เดี๋ยว มาแล้วครับ ร็อกกี้ โอ้ รอครับคันนี้ ร็อกกี้น่าจะเท่าแกครับเท่าแกแมคโครหรือเปล่าเนี่ย เสียเจครับเสียเจ อู้สามชาตินะครับสามชาติหน่อย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ แจ๋วครับแจ๋วพี่น้องสามชาสามชาไม่ได้ครับอยู่ใกล้โรงเรียน นี่ <laughs> เดี๋ยวเสีย2,000นะลูกพี่ <laughs> ไปทางไหนนี่จะถอยบ่ โอ้ลูกพี่ท่อผูกหมดแล้วนี่ โอ้ นี่ครับ โอเคครับโอเคสวัสดีครับเสีย
นี่ครับ
โอ้คิดพอยเลยเนาะ ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ยาละ กันไตรรมมัน
คิดพอยเลยเนาะ มารอชมเดก้าครับ โอ้กาเมาบ่นี่ โอ้ <laughs> โคตรเลยด่าเลย มารอชมเดก้าครับว่าจะออกบอ ไหวไหมนี่ จะมูหรือจ่าครับ ลั่นหน่อยลูกเพ่ลั่นหน่อย ไป เรียบร้อยครับ เอาหัวใส่เลยลูกพี่ <laughs> นี่ครับร็อกกี้เซียจี แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ทีมนี้มีแต่ อีซูซูครับ มีฮีโน่อยู่คันเดียวหนึ่งคันเมกาเนาะ นอกนั้นอีซูซูหมดครับมีแต่ร็อกกี้กับ เดก้าเนาะเดก้าคันหนึ่ง โอ้ ขากระจกแม่ ถ้าซอยแคบๆนี่ สีจัดนะครับพี่น้องสีจัดเลยครับ แต่สวยครับสวย เดี๋ยวเราจะหลอกเสี่ยเจครับให้เสี่ยเจมาฝั่งนี้ ฝั่งตรงไอ้ขี้ตมหน่อยนะ ครับ อยู่กับทีมงาน เสี่ยเจครับเสี่ยเจดัมซิ่ง หรือเสี่ยเจแมคโครซิ่งครับ ทีมงานนี่อู้ การเมาโบ ลั่นหน่อยเลยเพ่ลั่นหน่อย อู้ใส่ดินไหม <laughs> โอ้ น่าจ้างให้ไปเทให้ผมได้นี่ นี่มาแล้วครับเท่าแกเสี่ยเจโอ้ขนอ ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้ ฝั่งนู้น โอ้ เราหลอกเสี่ยเจครับให้เสี่ยเจ รถเท่าแกรถบริษัทก็ต้อง ออกแรงกว่าเขาหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ ขวาหน่อยเลยเพ่ขวาหน่อย เดี๋ยวพาชมรถเสี่ยเจครับ นี่ครับเสี่ยเจจัดให้ แจ๋วเลยพี่น้องแจ๋ว จอยอแจ๋วครับจอยอแจ๋ว <laughs> เสี่ยเจบอกว่าหน้าตรงนี้ก็น่าประมาณ200-300 เที่ยวครับ ที่เทก็ไม่ไกลครับแต่มันต้องอ้อมเลย เสี่ยเจนี่กินหมูเลยครับงานนี้ นู่นครับที่เทเห็นไหมนู่น แจ๋วเลยครับพี่น้อง พี่อย่าเหยียบขาผมด้วยพี่ <laughs> รถรอครับรถเสี่ยเจนี่ ทีมงานนี่มีแต่ลั่นๆครับ เสี่ยเจว่างั้นครับ ติดตามผลงานเสี่ยเจได้ครับใน Facebook เสี่ยเจ อะไรเนาะ <laughs> พลิกชมอบัตร ชื่อเจชื่อเจ นี่ครับ Facebook เสี่ยเจครับ ติดตามผลงานเสี่ยเจครับชื่อเจ คิเร คิเรคิเรบอกงี้บอก อีกใส่อีก แจ๋ว เอายาวเลยพี่ลั่นหน่อยลั่นหน่อย ไม่ลั่นเลยเว้ย โอ้โอ้โอ้ สีพยเลยครับ นี่ครับเจ้า ฮีโน่ เมกาครับซีรีส์500โอ้คันนี้มีแต่คันสีน้ำเงินเลยเว้ย รู้สึกว่าหายไอ้ร็อกกี้เสียกี้ครับ โอ้คันนี้ทะเบียนสวยแท้นี่ เลข9เกือบหมดนี่ แก่แต่เก่าครับแมคโครคันนี้ เลย โอ้ตรงนี้เขาลอกบางใช่เนาะ มาถึงคิวของเจ้าฟูโซ่ครับ วันนี้อากาศก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับกำลังลมเย็นๆอากาศดีครับวันนี้ เนื่องจากฝนตกมา วันสองวันครับ ทำงานเร็วนะแมคโครนี่ ยี่ห้ออะไรนี่ อู้ คันไหนเนาะสามชาดีแท้ นี่ครับเจ้าฟูโซ่ครับ อ่ะก่อนจะจบคลิปนี้มาชมเจ้าฟูโซ่ก่อนครับอีกสักรอบหนึ่งเนาะ นี่ครับฟูโซ่ FC เสียวุฒิเด้นี่ นี่ครับ ดัมซิ่งดินด่วนครับ ทีมงานนี้นี่ใส่ดินนี่อู้งานเหมาครับ <laughs> ไปเลยไป ลั่นๆนะครับลั่นๆหน่อย นี่ครับดินนี่เต็มกระบะเลยครับ นะครับก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับรอชมติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ